เฮือกูตายเองเนี่ยแหละ
ดีจากไหนวะไอ้สัตว์กูวิ่งไปกลางวงศัตรูเลย
อ้นระวัง อยู่นู้น อ้นมึงบ้าไปแล้ว
ขึ้นรถแม่งเลย
รถมา รถมากูจะตกเลย
มากูจะชน
ไอ้อ้นรอกูด้วย
กูขับรถไปกลางวงศัตรูไอ้สัตว์มึง
อ้นมึงกลัว
ไอ้อ้นมึงบ้าบิ่นไปแล้ว
ตาย คำเตือนวิดีโอนี้มีคำหยาบค่อนข้างเยอะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
นี่ไงกูเกิดอะอ้น ZAV1
โอเคตอนนี้เรา
มาอ้นไปเร็ว
ไอ้นี่ละ นายอยู่ไหน
เยอะ
มึงอยู่ไหนเนี่ย
เฮ้ยแล้วกดไงอ่ะกดเข้าไงอ่ะ
โอเค
ก็กดพอมึงกดเข้ามาปุ๊บ
เดี๋ยวมันขี่มอไซค์ยังไงไม่ใช่มอไซค์จักรยานยวย
อ้นเร็วอ้นเร็ว
เลย
เฮ้ย
อ้นขึ้นรถ
เอาขึ้นเอ้ยกูขึ้นได้กูขึ้นได้กูขึ้นได้
เดี๋ยวอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไป เฮ้ยอย่าเพิ่งไปกดไง
กูขึ้นได้
นั่นไงมึงเกิดมาแล้วน่ะ
ไอ้เหี้ยทำไมขึ้นไม่ได้เนี่ยทำไมขึ้นไม่ได้วะ
รอด้วยรอกูด้วย
กูหาชื่อไอ้อ้น
รอกูด้วย
ทำไมกูขึ้นไม่ได้
อ้นซ่าวีหนึ่ง
เร็ว
กูขึ้นไม่ได้
กดอีกดอี
รอกูด้วย
กูกด E รัวๆเลยเนี่ยไอ้สัส
ขึ้น เฮ้ย
เออไป
เอาเหี้ยทำไมขึ้นยังไง
ไปแล้วไป เด็ก cover
จักรยาน เฮ้ยขึ้นได้แล้วเว้ย
ไอ้อ้นเตรียมตัวตาย
เฮ้ยขับดีๆนี่
มึงขับดีๆมึงติดขับติดหินด้วยเนี่ย ไอ้เหี้ยทหารฝึกขับรถมาไม่ได้ นายพลเลย
โอ้ยเหี้ย
ไป
ใครอยู่ด้านหลังกับกูมั้ง
เฮ้ยชน
มีมึงคนเดียว
เอาเหรอ ไอชิบหาย
เออมีมึงคนเดียว
เดี๋ยวเราอยู่ฝั่งไหนฝั่ง
กูนั่งรถ
เวลาเจอศัตรูก็หันหลังเข้า
ไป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 ลงกูลงก่อน
เฮ้ยข้างหน้าฐานมาแล้วนะเฮ้ย
เฮ้ยคือ ศัตรูจ้ะ
ลง
ศัตรูพบศัตรูทางกี่นาฬิกา
หนี หนี
กดลงไงวะ
ไม่รู้
เอาไอ้เหี้ยรถดับ
โอเคกูเข้าไปด้านในโรงไม้หนึ่งแล้ว
สู้ได้แล้วเอาระเบิดไปแดก เติร์ดระวังระเบิด
เอาไอ้วัน
ไหนได้ยินเสียง
ลงไปกูเป็นทหารกล้ากูบู๊เข้าไปเอง
เออนี่มันเป็นเกมแห่งศึกสงครามมันเล่าร้อน
ใหม่จะโตไว้เฮียกูมีแต่เสียงปืนเฮ้ย
ไอ้เหี้ยเสียงปืน
กูฆ่าได้แล้วเว้ย
ยังไม่เจอศัตรูเลยเนี่ยไหนวะ
มันอยู่ข้างบนนี่สัตว์
ไอ้เหี้ยใครแย่งกู
เดี๋ยวแป๊บนะ
เฮ้ยขี่รถ
นั่นไงฝั่งนู้น
มันมองไม่เห็นอะ
ไม่ใช่ปาระเบิดไงเนี่ยเดี๋ยวปาระเบิด
เอาไว้
คือไปเลย ปุ้ง
อุ้ยโหโดนยิงโดนยิง
กูวิ่งไปปาระเบิดนะเว้ย
take cover take cover
ปุ๊บ
ไอ้สัตว์ปาระเบิดพลาดระวังตาย
เฮ้ยเหี้ย
ว้า
ไอ้อ้นตาย ไอ้อ้นเฮือ ตาอ้นตายแล้วอ่ะ
โอ้โห โอ้มึงไม่ทีมเวิร์กกันเลยอ่ะ
หมอบกับแซนหมอบกับแซนหมอบ
กูว่าแม่งแต่ตายตั้งแต่เริ่มแล้วไอ้เหี้ย
ไป
ขี่รถไหมขี่รถไหม
เฮียกูได้รถมาแล้ว
เฮ้ยมีศัตรูมามีศัตรูมา
โอ้ยกูเห็นศัตรูแล้ว เออทำไมแม่งไม่โดนวะเหี้ยปืนมึงดีจริงมั้ยเนี่ย
เออเหี้ยปืนกระโหลกโป้งไอ้สัตว์
เหี้ยสิแม่งเหมือนปืนของเล่นอ่ะดังแป๊กแป๊ก
ปืนยิงไม่โดนมึงโทษปืนเหรอ
เออ
เดี๋ยวกูจะลงรถทำไมไป
ตาย
เอออุ้ยเหี้ยแม่งยิงกู
ไปแล้วไปแล้วกำลังขี่รถไป
แม่ง
เฮ้ยกดเริ่มไงวะกดเริ่มไง
เออเหี้ยกูบอกกด เหี้ยกดเริ่มไงวะ เนี่ย
ขับรถชนกำแพง
เฮ้ยกดเริ่มไง
ก็เนี่ยกดเหมือนเดิมอ่ะ
เฮ้ยรถติดขอนไม้
เหมือนเดิมยังไงอ่ะกูไม่เมื่อกี้กูกดมั่วๆแล้วมันได้
กด R กดชี้เข้ามาในจุดที่เป็นเหมือนกับบนสุดอะ
โล โล
เสร็จแล้วกดเข้ามามันจะมีจุดอีกจุดหนึ่งอะ
นี่อ่ะ ไอทหารมึงตาย
จุดอะไร
จุดจุดจุดเลย
ไอสัตว์มันตายแล้ว
จุดอะไรเล่าเสพความสุข
ไม่มีจักรยานไอออนอยู่ดิ
ไม่มีรถ เฮ้ยจักรยานกูไปแล้ว
ไหน ไอออนรอกูด้วย
ไปแล้ว
กูฆ่าพวกเดียวกันเองได้ไหมเนี่ย
ไอออน
เอาไป
เฮ้ยรอกูด้วย
มันนั่งได้สองคนป่ะ
ทำไมมันสั่นจังวะแบ่บซ้ายขวาซ้ายขวา
ไม
ใครไม่ได้เล่นเกมนี้ไม่นับเกิดว่าเป็นลูกผู้ชาย
ไป
ร่างแย่จริงเลย
ไอสัตว์จุดบีโดนยึด
เฮียฝั่งบี โอ้เช็ด
ชิบหายแล้ว
ไอออนปั่นไปตรงนู่นโอมปั่นไปตรงโอม
โอมไหนวะ
ไหนโอมวะ
กูวิ่งเข้าไปกลางวงแล้วเอ้ยคน เฮ้ยรถนี่มัน
เร็ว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 
ขอให้มึงโดนระเบิดไอ้เหี้ย
เฮ้ยขึ้นไปขับไอ้ขึ้นไปยิงหน่อย ขึ้นไปยังยิงได้ไหม
ไอ้เหี้ยขึ้นไม่ได้สัตว์
เฮ้ย
ไอ้ชา
ต้องหิวเลือดว่ะ
ทำมัน
แต่
ไอออนขึ้นนี้ไอออนขึ้นรถ
กูเพิ่งเกิด เดี๋ยวก่อนจัดการศัตรู
ขึ้นรถละ
เดี๋ยว
ทำไมขึ้นเป็นหลังรถวะมึงยิงได้ปะ
เออเหี้ยทำไมกูขึ้นไม่ได้วะ
ไม่ได้เหรอ
ต้องให้คนต่อไปมาแน่เลยไอ้ตามมาเร็ว
ไม่แล้วไอ้เหี้ยกูเจอศัตรูอยู่ข้างหน้า
ปาระเบิดอัด
ปาระเบิด ระเบิดแดกเอาไปแดกซะ
เร็ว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 
แกรน
เนี่ยมึงจะให้กูเล่นยังไงวะเนี่ย
ศัตรูไอเด็กเมื่อวานซืน
โดนระเบิดแต่มันไม่ตายอ่ะ
ไอศัตรูไอเด็กเมื่อวานซืนมึงตาย เราได้ดีแล้ว
บีมีหนึ่งคนเดี๋ยว
เฮ้ยรอด้วยเอ้ยไปไหนแล้ว
เหลือหนึ่งคนอยู่บี
ตามมายัง
เอามีจักรยานไว้จักรยาน
แถวเนี้ยมีหนึ่ง
เฮ้ยไปทุกคนขึ้นรถคันนี้
เฮ้ย ต่อหน้าต่อตา
ระวังระวังระวัง ระวังตรงข้างหน้าไอ้ตาระวังข้างหน้า
เอาระเบิดไปแดก
ไอสัตว์มันตายแล้วเดี๋ยว
ไอ้สัตว์โดนกู
ตรงรูป
เติ้ลสวัสดี
ตัวตายหมดแล้วบุกเลยบุกเลย
ตายหมดพ่อจริงเลยหนึ่งตัว
เฮ้ยขาไปตายวิ่งกระโดด
ตายเหี้ยหรือเหี้ยกูตายเองเนี่ยแหละ
ยิงจากไหนวะไอสัตว์กูวิ่งไปกลางวงศัตรูเลย
โอนระวัง อยู่นู้น โอนมึงบ้าไปแล้ว
ขึ้นรถแม่งเลย
รถมา รถมาจะกูเลย
มากูจะชน
ไอ้อ้นหลอกด้วย
กูขับรถไปกลางวงศัตรูไอ้สัตว์มึง
ว่ามึงกูอ่ะ
ไอ้อ้นมึงบ้าบินไปแล้ว
ตาย ไอ้ชิบหายกูวิ่งมา
ต้น
สัตว์เอ้ยปืนกลอะไรเนี่ย
ตลอด ไปเร็วเร็ว เราจะขึ้นว่า
มึงโหลดกันกี่นาทีอ่ะกูโหลด 3 นาที
แป๊บเดียวเอง
ใช่ไหมมันโหลดแป๊บเดียวใช่ไหม
กูโหลดประมาณ 5 ชั่วโมง
แล้วเดี๋ยว กูโหลด8 ชั่วโมงโหลดทั้งวันยังไม่เสร็จเลย
ไหนรถเดี๋ยวใครจะขับรถไปไหน
โอ้ยขึ้นรถ
เยี่ยม headshot ว่ะ
อยู่ข้างหลังมึงเนี่ย
take down ได้คนหนึ่ง
เดี๋ยววิ่งไหนไปไหนไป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 จะเพิ่มไปเลย
ออฟตายหรือยังอดเหี้ยตาย
เอื้อ โดนระเบิด
โอ้
ตายอยู่เลยเนี่ย
ไอ้บ้า
ว่าเราจะอ้อมเลยเราอย่าไป
เฮ้ยนี่ไงเกิดตรงนี้ได้เกิดตรงนี้ได้แล้วเพราะเรายึดได้นะ
เดี๋ยวไปฐานซีเลยนะเว้ยฐานซี
ไป
ไปเฮ้ยหลอกกูด้วยไอ้เหี้ยมึงไปไหนแล้ว
กูมาถามซีอ้อมมานิดหน่อย
เราพร้อมจะตายเสมอ
มันไม่เกิดใหม่ได้
ได้ข่าวว่าตายไปหลายรอบแล้ว
เฮ้ยนี่แหละไปยึดเนียน
เร็ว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 
ไป
ไอ้เหี้ยโคตรโป๊
เฮ้ย
ไป
เลยสัส
กบ
เฮ้ยอุ้ยได้อุ้ยมันละกู
เนียน
เฮ้ยแต่แม่งไม่เนี่ยมัน ไปไม่ได้อ่ะ
อ้นกดแซดหมอบอ้นกดแซดหมอบ
เออกูหมอบแล้วตอนนี้ยังไม่มีใครมาเว้ย เนียน
เราอะแม่งยังไม่รู้แม่งแน่จริง
กูลองเอ้ยพวกมึงไปเลยนั่นแหละ
เดินยึดฐานได้ด้วยมันเงิบอะ
พิมพ์เล่นได้แล้วเหรอพิมพ์
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วศัตรูมาแล้ว
เล่นไม่ได้
ไหน
พิมพ์ได้แล้วเหรอ
เล่นไม่ได้ไง
ศัตรูมาเร็วเร็วเหลือแป๊บเดียวส่งเวลาไว้
ไอสัตว์มันปาระเบิดกูเห็น
เร็วแอล
เฮ้ยระวังเอ้ยเติ้ลระวังเติ้ล
ไอสัตว์ โอ้
มีไปสองว่ะ
ยึดได้แล้วหนีอ้นหนี
ยึดได้แล้วเว้ยไปแล้ว
เฮ้ย
พวกเรามาแล้ว
ไม่ช่วยแล้วขึ้น
กำลังเสริมมาแล้ว
เร็วเร็ว
เฮ้ยคน
ตะโดน
เฮ้ยมึงขับรถชนเล่นทำไมหรอ
แม่อยากขับรถชนเล่นว่ะ
โอ้ยตายยิงคนไอสัตว์ โอ้
คายแล้วอ้น มันอาจจะบอกว่าเอ้ยลองเอาไอ้สัตว์ พวกมึงรู้
เฮ้ยใครโยกวะ
กูหายเต้าอ่ะ
ไปยึดฐานนี่
เฮ้ยรอกูด้วย
เฮ้ยประทานแม่งเลยประทานแม่งเลย
เฮ้ย
เพื่อ
กูบอกแล้วกู
ปาระเบิดเข้าไปกลางฐานปุ้มไอ้สัตว์ตาย
ไป ปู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 
น่ะ
พิมพ์อย่าเศร้าเลยพิมพ์
โอ้โห
โอ้ยเหี้ยมึงปาระเบิดไป
เรียบร้อย เฮ้ยเจ็บ เฮ้ยไอ้สัตว์กลางฐานมันเลย
ไม่เป็นเกมแห่งความเล่าร้อน
ตาย โอ้ยเจ็บโอ้โหเกือบแล้ว
ข้ามมาแล้ว
อุ้ยตาเกือบตกใจเฮ้ยข้างบน
ไอ้บ้าเอ้ย
โอ้ข้างตา
โอ้โห ไอ้สัตว์จักรยาน
เออกูใช้จีหรอก
โอเคเห็นศัตรูด้านบนหอคอยฮะ
ไปบุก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 
ก็ว่าไอเกมเนี้ยปืนไม่สำคัญหรอก
เออไม่สำคัญเราความตลก
ฮ่า headshot
มันขี้โกงอ่ะมันมีปืนในเหี้ยเนี่ยปืนกลอ่ะ
headshot
เฮ้ย
กลเบาอ่ะโคตรเกรียนอะไร
อุ้ยแม่ง snipe ไอเวน
อ่า
เฮ้ยสไนนัดเดียวหัวตาย
โอ้
ขี้โกงอ่ะอ๋อก็สมจริงไง
โห ไอ้เถื่อน
แม่งขี้โกงอ่ะแม่งมีไอ้ปืนอะไรอีเลเซอร์ทุกอย่าง
ไอ้ศัตรูสองอยู่ในบ้านกลาง
กลเป็นกลเบาอ่ะ
ปืนยังลบอ่ะ
นี่ไงนี่ไงไอ้นี่ไงที่ไอ้บอลมันถ่ายไม่ได้เนี่ยไอ้แท่งเหล็กเนี่ย
เออช่างเหล็กดักจับ
พูดฆ่ามันให้ตายแล้วเปลี่ยนปืนดิแล้วก็วิ่งไปเก็บกระสุน
เฮ้ยเหี้ยตรงไหนวะก็ขอคิวหน่อย
อ้อ นมึงคุมปีกซ้ายไปอ้อนคุมปีกซ้ายไป
เฮ้ย
เฮ้ยไอ้เหี้ย
โอเคคิวอีกหนึ่งไอ้เหี้ยตก
เอา
มันมีทางลับใต้ดิน
นี่เออบอกตก
ตก โอ้โหคิวสี่แล้วฮะ
เพื่อโดนระเบิด
ระเบิดจากไหน
ระเบิดตรงประตูกลาง
ประตูกลางโอเคปาเฮ้ยเจอแล้ว
มีศัตรูอยู่ข้างบน
ตาย อู้ตายเองมาแล้วมาแล้วมาแล้ว ปึ๊บนี่โดดขึ้นรถอย่างเท่
มาแล้ว
เฮ้ยเหี้ยปืนแม่งโกงมันใช้ทอมสันอะ
เจอรี่สั่ง
โกงไอ้เหี้ย
เฮ้ย หอคอย
ลง
ไปเลย
อ้อนขึ้นเดี๋ยวกูขึ้นบอลมึงลงล่าง
กูเห็นศัตรูที่หอคอย
คิวไปได้แค่หนึ่งเอง ตายทั้งสาม
โอเค ศัตรูหนึ่งในด้านในเจอแล้วตรงกลาง
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
เลยหนึ่ง
เฮ้ยเจอศัตรูกำลังเข้าไปในจุด
ยิงแม่งให้รู้สำนึก
A
เฮ้ยประตูขวาหนึ่ง
เอื้อตาย
คืออะไรวะ
แล้ว มันไม่ขี้โกงอ่ะมันมี F3 ไอเล็กอะไรอะไรกัดเนี่ย
เหี้ยอะไรวะเนี่ยโคตรแรงเลย
โคตรเหี้ย
ปืนแม่งโคตรแรงเลยเหี้ย
เออไม่มันไม่แรงว่ามันยิงรัว
กองเราดูว่าปานแม่งน้อยจัง
โดนเหี้ย
ไอ้สัตว์มีปืนกลโอ้โหเจ็บ
เฮ้ยปืนที่เราใช้ก็ปืนกล คน มันมีปืนกลเราก็มีปืนกลนะ
ว้า ระเบิด
สัตว์ป๊อป
ไอ้เหี้ยด้านในด้านหน้าเลยเห็นแล้ว ปุ๊บ
ไปบุก เปิดด้วยระเบิด
Reloading
ฆ่าแล้ว
reload อยู่ก่อน
สอง
เปิดด้วยระเบิด
โอ้ยระเบิดโคตร
ขวาขวา
เปิดด้วยระเบิด
แรงเลย
ขวาระเบิด
คือ
ไอ้สัตว์ขวาขวาหนักเลยไอ้รถอะรถขวามันเป็นรถ
โอ้ยรถเด็กเมื่อวานซื้อเคาน์เตอร์เว้ยผี
ปื นกลอะรถเฮ้ย เฮ้ย
ไม่เป็นไงล่ะ
เพื่อนเราได้รถระเบิดแล้วเพื่อน
นี่เฮดช็อต
เออกูรู้แม่งสร้างสรรค์กว่าเคาน์เตอร์แต่กูเล่นไม่ได้ไอ้สัส
<laughs> มันโดนระเบิดปิวเลย
ล้างคอมนะ
แต่ระเบิดโคตรฮาเลย
อุ้ยแม่เอ๊ะไอ้เหี้ยทองสัน
เฮ้ยได้อีกตัวหนึ่ง เฮียทอมสันไม่ได้แดกหรอกไอ้ห่า
ไอ้ทองสันไอ้ปืนเด็กเมื่อวานซืน
แต่กูเกือบตาย เออ
เยอะเลยระเบิดเปิดไม่ลง
น่า คิว7แล้วฮะโอ้โห
ทำไมมันสนุกอย่างนี้วะเนี่ยปืนเนี่ยเกมเนี่ย
เฮ้ยศัตรู
ยึดไหนสัตว์
ไอ้โอ๊ตมึงจะตายวะเนี่ย
กินน้ำยา
มาไอ้เหี้ยกูเป็นนายพล
โอเคยึดได้คืนแล้ว
งบประมาณเท่าผีหมา
นั่นไงศัตรูไอ้สัตว์
ยิงยิง
ตาพูดจาตา
น่ะคิว
ปาระเบิดอัด ไอ้สัตว์ระเบิดเด้ง
เฮ้ย ยึดเอได้แล้วยึดเอได้แล้ว
อุ้ย โดนระเบิด สัตว์กูปาระเบิดจะโดนพวกตัวเองโอ้ my god
โอ้โหอ้นมึงน่าจะไปฝึกปาระเบิดมา
ไอ้โอ๊ตไอ้ นิสัยไม่ดี
ไอ้ชั่ว
ไอ้เหี้ยหลอยหลังนี่เปล่า
ไอ้เหี้ย
ใครวะ
เชี่ยแม่ง
อะตายหลังโอ้โหโดนลอยหลัง
ทีมมึงไม่มีความพยายามไง
กูพยายามลบลงใหม่เป็นร้อยรอบแล้วเติ้ล
เฮ้ย
มันต้อง 200รอบ
กูฆ่าเพื่อนไปแล้วไอ้สัตว์เอ้ย
ไปบุก
เฮ้ยเฮ้ย
โอ๊ยไปโอ๊ยระวัง
โอ้โหมันเอาปืนกลมาอัดหน้าฐานเราเลยเนี่ย
กูไปดูวันพีซดีกว่า
บ้าเฮ้ยเอ็งมันไอเด็กม่วนซืน
ปืนนั้นไอ้รถนั้นต้องเป็นของเราเว้ย
ปี้กูปาระเบิดอัดมึงตายเอาไอสัตว์โดนแย่ง ปาระวังหลบหลังต้นไม้
ได้รถยังรถไปไหนแล้วอ่ะ โอ้ RPG
โอ้โหระเบิดโคตรแรง
ตาย
เข้ามาแล้ว
เฮ้ยมีคนโดนยิง
ระวังระวังระวัง
กูนี่ไงโดนยิง
ปาระเบิดปิ้วเอ้ยอย่าเข้าไป
ปาระเบิดอัดเข้าไป
โอ้โหระเบิดไอ้ตา
เฮ้ยเหี้ย สัตว์ระเบิดใครวะ
เฮ้ยปุ๊บ